แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะศึกษาดูงานการจัดการท่องเที่ยวเชิงศาสนา ณ วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายวัฒนาพุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะผู้บริหาร ศึกษาดูงานการจัดการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ณ วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ ในการนี้นายวัฒนาพุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะกราบสักการะพระเจ้าช่อแฮ พระประธานในพระอุโบสถ โดยมีพระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปเกี่ยวกับประวัติวัดพระธาตุช่อแฮ และพานำเวียนประทักษิณรอบองค์พระบรมธาตุช่อแฮ จารึกชื่อลงแผ่นทองจังโกเพื่อนำไปบูรณะองค์พระธาตุช่อแฮ นำกราบขอพรพระเจ้าทันใจ ถวายตุงแสนสุข เยี่ยมชมนิทรรศการช่อแฮ Coffee and Gallery ซึ่งนายวัฒนาพุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้สืบฟืมขึ้นกี่ ทอผ้าห่มพระธาตุช่อแฮอีกด้วย และร่วมกันบันทึกภาพหมู่หน้าซุ้มตุงแสนสุข จากนั้นได้ไปชมศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองณวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ พร้อมนี้นายอดุลไหลทุ่ง นายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮและคณะร่วมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวก สำหรับนายวัฒนาพุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และภาคเอกชน เข้าศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่าจังหวัดแพร่มีศักยภาพที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ สามารถนำมาถอดบทเรียนเพื่อใช้ในการพัฒนาและขับเคลื่อนวาระจังหวัด หนึ่งบวกสิบ วาระการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นอย่างดี และมีกำหนดการเดินทางไปศึกษาดูงานการจัดการท่องเที่ยวเชิงศาสนา และศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองในจังหวัดแพร่ ทั้งในอำเภอลองและอำเภอเมืองเป็นต้นค่ะ เมืองเป็นต้นค่ะ เมือง